เราสุ่มไปเลยนะครับหนึ่งร้อยเพชรแรกนะครับต้องออกแน่นอนนี่ไงผมพูด เป๊ะออกง่ายครับหนึ่งร้อยเพชรปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับหนึ่งร้อยเพชรครั้งที่สองนะครับหนึ่งร้อยเพชรครั้งที่สองนั่นไงออกอีกแล้วง่ายแกนบางทีว้าวสองครั้งได้แล้วครับคนดูโอเคครับก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง THEKOP เอฟ เอฟ นะครับมาแล้วนะครับซองควงสีเขียวกลับมาแล้วครับคนดู เอ็ม หนึ่งแปดแปดเจ็ด Hand of Hope นะครับกระดูกมัจจุรากะซากวิญญาณนะครับกิจกรรมนี้เริ่มวันที่สิบเอ็ดหาวันที่สิบเจ็ดธันวานะครับเออสิ่งที่ผมรอคอยก็ได้กลับมาแล้วครับคนดูมาตอนแรกนะครับผมหมด สองพันแปดร้อย เพชรผมไม่ได้ซองควงตัวนี้นะครับผมได้กาซานะครับผมได้แค่สี่เหรียญนะครับมารอบแรกนะครับอ่าซึ่งคลิปเก่าผมก็มีอยู่นะครับเดี๋ยวทิ้งไว้อยู่ตรงด้านบนนะครับใครที่อยากไปดูคลิปเก่าก็ไปดูได้นะครับ สองพันแปดร้อย เพชรไม่พอครับแต่รอบนี้นะครับงบ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรของเราพอแน่นอนครับคนดูว่านะครับก็กิจกรรมนี้นะครับก็ มานะครับมาเจ็ดวันนะครับซึ่ง stack ของซองสีเขียวของเราก็บวก damage หนึ่งนะครับความเร็วในการ reload สองนะครับลดลดความเร็วในการเคลื่อนที่หนึ่งนะครับเดี๋ยวเราจะมาสุ่มกันเลยนะครับว่ามันจะหมดกี่เพชรนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคนดูใครที่ยังไม่กดไลค์นะครับเรามาเริ่มทำการสุ่มกันเลยครับคนดู
ดูอยากรู้ว่าผมเอาเพชรมาจากไหนนะครับอยากรู้ว่าผมได้เพชรมาจากไหนนะครับจำนวน หนึ่งพัน เพชรนะครับก็เป็นแอปแอปนี้เลยนะครับเป็นเกมเกมนี้เลยนะครับเป็นเกมฟรีเล่นฟรีได้เงินจริงนะครับก็คือเป็นเกมไพ่แคงหรรษาหรือว่า Happy Rummy นะครับอันนี้คือมีดาวน์โหลดทั้ง iOS และ Android นะครับเป็นเกมนะครับไม่ใช่เว็บพนันนะครับก็คือเกมฟรีเล่นฟรีได้เงินจริงนะครับเราเล่นเกมหา coin เพื่อเอา coin ไปแลกบัตรทรูนะครับแล้วก็เอาบัตรทรูนะครับมาเติมเกมนะครับเตสามารถเติมเกม Free Fire ได้ด้วยนะครับนี่เลยนะครับเป็นเกมนี้นะครับก็ผมก็เล่นอยู่นะครับเป็น Happy Rummy นะครับถ้า iOS จะเป็น Happy Rummy นะครับพอเราเข้ามาอยู่ในหน้าแรกของเกมนะครับเรา login อะไรให้เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับจะประมาณนี้นะเกมนี้นะครับมันสามารถเล่นได้ทุกอายุเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ใช่การพนันนะครับอายุเท่าไหร่ก็เล่นได้นะครับผมเล่นเกมนี้นะครับก็นานแล้วนะครับเนี่ยนะครับคนดูเห็นข้างล่างไหมสะสม coin เพื่อแลกบัตร ที เอ็ม ค่าโทรเพชร Free Fire และรางวัลอื่นๆนะครับเนี่ยก็คือเราสะสม coin coin ของผมตอนนี้มีอยู่ หนึ่งแสนกว่า coin นะครับหนึ่งแสนกว่า coin มันสามารถแลกนะครับได้ หนึ่งพัน บาทนะครับเพราะว่า หนึ่งพัน coin เท่ากับ สิบบาท หนึ่งหมื่น coin เท่ากับ หนึ่งร้อย บาท หนึ่งแสน coin เท่ากับ หนึ่งพัน บาทนะครับและใครที่ดาวน์โหลดเกมนี้มาครั้งแรกนะครับก็ใส่รหัสโค้ดเพื่อรับ coin นะครับก็คือให้คนดูกดเข้าไปตรงนี้เลยนะครับกดที่คำว่าเชิญหรือว่าเลขบวกตรงนี้นะครับพอกดเข้ามาตรงนี้แล้วนะครับให้คนดูกดคำว่าผูกพอกดคำว่าผูกเสร็จนะครับก็ให้ใส่รหัสโค้ดโค้ดนี้เพื่อรับ coin นะครับโค้ดก็คือ JHRC ห้าเจ็ดสอง นะครับโอเคครับผมไปแลกให้ดูนะครับถ้าคนดูไม่เชื่อนะครับกดเข้ามาตรง coin นะครับพอ กดเข้ามาแล้วกดเข้าคำว่าแลกนะครับพอคำว่าแลกนะครับอยู่ข้างล่างนะครับบัตรเหลือแค่บัตร หนึ่งพัน นะครับเหลือห้าใบนะครับเดี๋ยวผมแลกให้ดูนะครับกดแลกเข้าไปเลยนะครับพอกดแลกปุ๊บนะครับยินดีด้วยส่งคำขอแล้วนะครับ True Money จะถูกส่งถึงคุณภายในหนึ่งหาหนึ่งหาสามวันนะครับก็คือพรุ่งนี้นะครับก็แค่หนึ่งวันนะครับรอแค่หนึ่งวันนะครับมันก็จะเข้าพอเราแลกเสร็จนะครับพรุ่งนี้มาเรากดเข้าบันทึกนะครับอยู่ด้านล่างนะครับเห็นประวัติการแลกของผมไหมนี่แหละครับ เวลาแลกมานะครับเราก็เอาเลขรหัสตัวนี้ไปเติมเกม Free Fire เอาไปเติมเกมอื่นก็ได้นะครับหรือว่าเติมเข้า True Money ก็ได้นะครับใครที่อยากได้ก็รีบไปดาวน์โหลดมาเล่นนะครับเพราะว่ามันเป็นเกมฟรีและเล่นแล้วได้เงินจริงด้วยนะครับ
โอเคครับนั้นเราสุ่มไปเลยนะครับหนึ่งร้อยเพชรแรกนะครับต้องออกแน่นอนนี่ไงผมพูด เป๊ะออกง่ายครับหนึ่งร้อยเพชรปุ๊บออกปั๊บเลยนะครับมานะครับ ง่ายๆครับงั้นเราสุ่มไปอีกหนึ่งร้อยเพชรครั้งที่สองนะครับหนึ่งร้อยเพชรครั้งที่สองนั่นไงออกอีกแล้วง่ายแกนบางทีว้าวสองครั้งได้แล้วครับคนดู โอ้โหสุ่มสองครั้งได้ สองอันน่ะโคตรเท่ครั้งที่สามเป็นไง ครั้งที่สามเกลือ บอกแล้ว สไตล์นี้แหละครับครั้งแรกครั้งสองออกง่ายครั้งที่สามครั้งที่สี่ เรียบร้อยฮะสี่ร้อยเพชรเบาๆครับสี่ร้อยเพชรได้สองอันคุ้มอยู่ครับครั้งที่ห้านะครับจะออกหรือไม่นะครับ ครั้งที่ห้าได้ท่าเต้นว่ะเชดเดอร์และเวลาที่เราสุ่มนะครับมันก็จะมีกระเป๋าสะสมให้นะครับของพวกนี้นะครับก็สามารถแลกได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาแลกแล้วก็สุ่มไปเลยแล้วกันเนาะไปนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับสุ่มเรื่อยๆจนกว่ามันจะออกนั่นแหละครับกด ล็อกความเร็วนะครับแล้วก็ แลกนะครับก็เหมือนเดิมครับไม่ออกนะครับมานะครับสุ่มไป อย่าท้อครับมีหน้าที่สุ่มๆไปครับคนดู ครั้งนี้ไม่ได้นะมันต้องสามอันขึ้นนะครับมานะครับผมสุ่มอีกหนึ่งร้อยเพชรครั้งที่หกนะครับเฮ้ยออกละออกละออกละหกร้อยเพชรกับลูกแก้วสามอันหรือว่ากาชาสามเหรียญแล้วนะครับหกร้อยเพชรนะครับโอ้โห นิ่มๆบอกเลยไปอีกหนึ่งร้อยเพชรนะครับ เกลือ แลกของดิว่ามันจะออกไหมผมกลัวเวลาที่สุ่มไปแล้วไอ้ของตัวนี้อ่ะมันจะเหลือเยอะพอมันเหลือเยอะแล้วมันก็จะเราก็ไม่อยากได้อ่ะเพราะว่ามันเราก็มีแล้วอยู่ข้างในนะครับไปนะครับครั้งที่แปดนะครับไม่ออกนะครับ อือไปนะครับอีกหนึ่งร้อยเพชรจะออกหรือไม่เริ่มแล้วครับเริ่มเกลือแล้วผมรู้สึกว่าเริ่มเกลือแล้วนะครับ ครั้งถัดไปเหมือนเดิม เหมือนเดิมครับ อ่ะเรื่อยๆครับผมจะสุ่มกว่ามันจะออก ว้าว โอ้โห เริ่มแล้วนะครับผมเริ่มเห็นความเกลือของผมแล้วนะครับคนดู ไอตัวที่หมุนพวกเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยออกแล้วครับคนดูนี่ไงครับผมได้มาแล้วครับ ผมได้มาแล้วผมได้มากี่กี่อันแล้วอ่ะผมได้มาสี่แล้วเฮ้ยสุ่มรัวๆดิเดี๋ยวมันมันมันออกแล้วมันต้องออกอีกครับสุ่มไปเลยนะครับกดรัวๆเลยนะครับครั้งละหนึ่งร้อยเพชรนะครับ โอ้โห ไอ้มันต้องออกดิครับพี่ห้าร้อยเพชรมันจะไม่ออกหรอครับพี่กด นั่นเราไปแลกดิแลกมาก็ยังเหมือนเดิมนะครับโอ้โห มันทำให้ลุ้นมันทำให้ลุ้น มันไม่ออกหรอวะพี่ครับเหลือห้าร้อยเพชรกดไปนะครับอีกสี่ร้อยเพชรของเราไม่ออกผมไม่รู้จะว่ายังไงแล้วนะครับงบของเรา หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรนะครับคนดู เฮ้ยมันไม่ออกว่ะ รู้สึกว่ามันจะเกลือๆแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันจะเกลือๆแล้วนะครับไปไปเรื่อยๆนะครับสุ่มไปเรื่อยๆนะครับอย่าท้อมีหน้าที่สุ่มอย่าท้อครับกดสุ่มไปเรื่อยๆแลกของไปเรื่อยๆนะครับ อ่านะครับเหลือสามร้อยเพชรนะครับกดไปนะครับมับไม่ออกโอ้โหชิ้นส่วนเต็ม กดไปอีกครับ ไม่ออกนะครับ ร้อยเพชรสุดท้ายคนดูว่ามันจะออกหรือไม่ออก <laughs> ผมเห็นสภาพของผมละไม่ออกครับอ่ะสุ่มหนึ่งครั้งดิ หนึ่งครั้งก็ไม่ออกเหมือนเดิม นี่ไงเราเหลือตัวนี้อยู่นะครับ มับ ไม่ออก ผมท้อแล้วนะครับโอ้โหได้ท่าเต้นอีกอืม ได้ท่าเต้นมาอีกกดสุ่มไปครั้งสุดท้ายท้ายสุดไม่ออกนะครับโอเคนะครับเพชรเราหมดนะครับเดี๋ยวเราจะไปทำการเติมเพชรมาใหม่นะครับไปโอเคครับผมก็ได้เติมเพชรมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับจำนวน หนึ่งพัน เพชรนะครับ หนึ่งพันเก้าร้อย เพชรมันไม่ออกหรอเดี๋ยวผมเติมมาอีก หนึ่งพัน เพชรว่าจะออกหรือไม่ออกนะครับ <laughs> กดไปเลยครับห้าครั้งหนึ่งร้อยเพชรนะครับจะออกหรือไม่ออกนะครับเฮ้ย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 เย้ ครั้งสุดท้ายมันออกง่ายจังวะอุตส่าห์ไปเติมมา หนึ่งพัน เพชร แต่ออกตั้งแต่อันแรกอันนี้ก็ไม่เอานะครับคนดูออกแล้วครับง่ายๆนะครับงบ สองพัน เพชรเองครับคนดูผมหมดแค่ สองพัน เพชรเองดูดิสุดยอดไปเลยผมได้มาแล้วครับซองสีเขียวแบบหล่อเทเล่ท่อนะครับโอ้สวมใส่ทันที มันก็ง่ายนะบางทีอ่ะถ้าเรามีเพชร <laughs> โอเคครับคนดูใครที่อยากได้นะครับ งบน่าจะไม่เกิน สองพันห้าร้อย เพชรนะครับมารอบนี้นะครับใครที่อยากได้ก็ สองพันห้าร้อย เพชรได้แน่นอนนะครับก็ รีบไปสุ่มนะครับ กิจกรรมนี้มาแค่เจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูนะครับ เดี๋ยวเราไปสวมใส่ให้ดูนะครับ ว่ามันเท่ขนาดไหน ลูกซองควงผมก็มีเยอะแล้วนะครับคนดูผมมีถาวรกี่กระบอกนี่ไงนะครับซองควงของผมนะครับ ก็มีสี่กระบอกนะครับ ถาวรก็เป็นซองควงสีเขียวซองควงไซตามะซองควงสีม่วง แล้วก็ซองควงหิมะนะครับ ก็ไม่รู้จะใช้ซองควงไหนแล้วนะครับ ก็โอเคนะครับ ใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับคนดู เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีทุกๆคน สวัสดีทุกๆท่าน และเจอกันครับ บ๊ายบายครับ